สงสารบอสมีแต่พวก FC ทำตัวระรานไม่เป็นไรหรอกครับ ผมไม่รู้สึกอะไรหรอกแต่คนที่จะเสียก็คือ ศิลปินที่เขาชื่นชมนะฮะผมไม่เสียหรอกครับ ผมไม่เสียหรอก ใช่พูดถึงอยู่นั่นแหละหยุดได้แล้วถ้ายังไม่หยุดเมื่อคืนได้ฟัง คลิปเสียงแฟนคลับพูดแล้วโอ้โหตายจะบ้าตาย ถ้า FC ไม่หยุด มันก็จะไม่จบแค่นี้ มันก็จะไม่จบ พิมพ์ได้เลยใครอยากพิมพ์อะไรพิมพ์เลย ใครอยากพิมพ์อะไรพิมพ์เลยทุกคนพิมพ์ได้เลย เดี๋ยวอ่านให้หมดทุกคนอ่านมาให้หมดพิมพ์ภาษาไทยมา เป็นกำลังใจให้บอสขอบคุณครับมาส่งกำลังใจให้บอสขอบคุณครับนี่ จำไว้เลยนะผมมาเป็นคนจริงผมพูดเลย แล้วผมเป็นคนทำงาน แล้วผมเป็นคนรู้ทุกเรื่อง อยู่ที่ผมจะทำอะไรหรือไม่ทำอะไร เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ได้รู้ทุกเรื่อง กรุณา อย่าพูดไปเรื่อยเปื่อย ถ้าคุณรู้ทุกเรื่องแล้วคุณอาจจะหนาวก็ได้ผมเป็นคนชัดเจน ไม่มีใครผมไม่รู้ผมเกิดมาอยู่บนความชัดเจนแล้ว ผมไม่อยากให้ใครถูกหลอก ผมไม่อยากให้ใครเสียเปรียบใคร ผมชัดเจนเสมอ นะฮะ ถ้าด่ามาเลยทุกคนไปซื้อ ถ้าติ่งยังด่าบริษัท นะฮะยังละลานไปเรื่องอื่นเรื่องนู้นเรื่องนี้สารพัดมันคือผลร้ายที่จะเกิดกับตัวน้องเขาพูดได้เลย นะฮะมันเป็นผลร้ายที่เกิดกับตัวน้องเขา นะฮะสักวันหนึ่งถ้าเราทนไม่ได้เราอาจจะพูดทุกอย่างที่คุณไม่รู้ก็ได้ใครจะรู้ นะฮะ ทุกคน คุยมาได้มีแม่เป็นหมื่นทำไมจะเลี้ยงไม่ได้ก็เลี้ยงสิ เพอเจอร์อย่างรุนแรงคุณรู้จัก อะไรมากมายหรือเปล่าคุณรู้ทุกอย่าง ทุกวันนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าเขาอยู่ที่ไหน ทำอะไรก็เอาแต่ใจตัวเอง ไอ้บ้านที่คุณพูดอ่ะ30 ล้านน่ะมันเขาอยู่เหรอมีเหรอ เพ้อเจ้อ อวดรู้อวดเก่ง ถ้าแฟนคลับไม่หยุด รับรองได้ว่าไม่มีทางออกแน่นอนผมบอกก่อนนะ พูดไปเรื่อยอวดรวย อวดเก่งอวดรู้ทั้งๆที่สิ่งที่คุณรู้คือผิด เข้าใจคำว่าผิดไหม ผมเป็นเจ้านายสูงสุดผมยังไม่รู้เลยตอนนี้เขาไปอาศัยอยู่ตรงไหน เขาไม่บอก แล้วเขาก็ไม่ แฟนคลับรู้ไหมล่ะ ทุกครั้งก็ต้องไปเริ่มต้นที่คอนโดอ่ะ แต่จริงๆอยู่ไหนล่ะมีใครรู้บ้างอย่าให้พูดไปมากกว่านี้นะ ผู้หญิงมีไม่กี่เรื่องหรอกที่ทำให้เพี้ยนนะ แฟนคลับมีสติสักนิดหนึ่ง ชีวิตจริงกับการ หยุดได้แล้วนะ หยุดตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ถ้ายังก้าวก่ายผมก้าวก่ายบริษัทก้าวร่วงบริษัท คุณอาจจะรู้เรื่องที่คุณตื่นเต้นและเร้าใจและไปจากกันก็ได้ใครจะรู้ ผมก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นหยุดได้แล้วนะนี่คือคำเตือนก็เตือนแล้ว บอกเป็นในบอกแล้ว ทุกวันนี้คนทั้งบริษัทยังไม่รู้เลยว่าน้องเนี่ย ไปอยู่ที่ไหน อยู่ ไม่ต้องถามเรื่องหมดสัญญา ไม่ใช่สาระอยู่อีกนาน ผมขอเตือนนะ เป็นครั้งสุดท้าย ผมไม่เคยทำร้ายใครแต่ผมต้องการปกครองคน ต้องการพัฒนาคน ต้องการให้โอกาสคน ต้องการให้คนมีชีวิตที่ดีขึ้น ศิลปิน ผม ยังต้อง ค่า และเราต้องอยู่ด้วยกันแบบเปิดเผย ช่วยเหลือกันได้ ปกครองกันได้ ดูแลกันได้ สั่งสอนกันได้ ถ้าทำตัวเป็นน้ำล้นแก้วหรือ FC ส่งเสริมให้กลายเป็นน้ำล้นแก้วจะไม่มีใครดึงสติให้อีกแล้ว เมื่อนั้นก็ให้ใครคนใดคน อยากดึงก็ดึงไปเลย เพราะตอนนี้เราไม่ได้รู้เรื่องส่วนตัวเขามากมาย นะฮะไม่รู้ อยู่ที่ไหนยังไม่รู้เลยมีใครรู้ล่ะ แหมแล้วแฟนคลับก็พูดจัง บ้าน30 ล้านนู่นนี่นั่น คุณรู้เหรอ ว่าเขายังอยู่ที่นั่น คุณ รู้ก็มาบอกกันหน่อยละกัน อยู่ยังไงอยู่ที่ไหน ผู้ติดตามยังไม่ค่อยรู้เลย เป็นกำลัง บอส save energy บวกดีกว่าใช่ผมพูดให้ฟังไงเพราะผมฟังคลิปเสียงแฟนคลับแล้วเพ้อเจ้อผมพูดเลยเพ้อเจ้อสิ่งที่คุณพูดคือโคตรไม่รู้เรื่องเลยมันไม่ได้มีแบบที่คุณพูดแล้ว หุบปากได้แล้ว เลิกพูด แย่แล้วใช่ถ้าตราบใดที่แฟนคลับยังพูดและยังทวิตอยู่มัน ผมพูดเลยผมเป็นคนไม่เคยกลัว ผมเป็นคนไม่เคยกลัว ผมเป็นคนไม่เคยกลัว เอาความจริงมาสู้กันมาผู้หญิงมีไม่กี่เรื่องหรอกที่ทำให้นิสัยเปลี่ยน เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่หยุดก็ช่วยไม่ได้ผมก็ต้องปกป้องตัวเองปกป้องบริษัท นะฮะไปสิไปตามว่าน้องอยู่ไหน ไปสิไปตามได้แล้วมาบอกผมด้วย ตาม เพราะ รับ กับคนทั้งบริษัท โดเนทกันเข้าไปเถอะ ใน X ไม่กล้าแหละทุกคนไปกดตะกร้าก่อนเอาเลยผมบอกเลยนะ ถ้ายิ่งด่าบริษัท ถ้ายิ่งด่าผม ไม่มีวันหยุด เพราะว่าสิ่งที่ต้องเปิดเพราะว่าคุณมาโจมตีแล้วคุณพูดแบบ พูดแบบเพ้อเจ้อ พูดแบบ เอาข้อมูลที่มันไม่จริงมานั่งสาธยายไร้สาระ connection เยอะนู่นนี่นั่น ชื่อดาราคนนั้นคนนี้ก็นั่นแหละแก๊งเขาทั้งหมดเลยนะ นั่นแหละ ไปดูสิผู้จัดการคือใครนั่นแหละไปดู มีทั้งดาราชายมีทั้งอะไรเนี่ยไปดู เป็นอะไรไม่หยุดไม่หยุดหรอกถ้าคุณไม่หยุดผมก็ไม่หยุด ขนาดพี่แวนพูดคุณยังไปโจมตีตุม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  พี่ฟ้าพูดเป็นกลางๆก็ดีแล้วเตือนสติ ก็คุณไม่หยุดไง คุณเอาสิทธิ์อะไรมาโจมตีบริษัท ก่อน บริษัทไม่เคยง้อใครนะ ฮะสิ่งที่ผมพูดเป็นเพราะติ่งพูด ผมจะไม่จะต้องมานั่งพูดตอนนี้เพราะเมื่อคืนนี้มีคลิปเสียงว่อนไปหมด นะฮะ มีเสียงคลิปเสียงว่อนไปหมดโชว์รวยโชว์ป๋า จะ ให้ ไปเห็นแล้วเขายังอยู่ที่นั่น คนเราไปกันใหญ่ ผมไม่ชอบเด็กที่ดูแลไม่ได้ผมพูดตรงๆผมไม่ชอบ อยู่ที่ไหนกินยังไงอยู่กับใครหรือจะเป็นยังไงผมต้องรู้ ถ้าตราบใดที่มีความลับกับผมและความลับกับคนในองค์กรเยอะแยะมากมายกลายเป็นโลกส่วนตัวมันดูยากมันดูยากมันดูยาก มันดูยากทุกคน นั่นแหละ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะติ่งนั่นแหละ คอยที่จะปกป้องโดยที่ไม่ดูข้อเท็จจริง เพราะฉะนั้น หยุดได้แล้วนะผมเตือนเป็นครั้งสุดท้ายนะพี่ฟ้าก็เตือนกลางๆพี่แวนก็เตือน เตือนกันหลายระลอกแล้วนะ มีสติได้แล้วเปลี่ยน topic ดีกว่าไหมคุณจะได้รู้อะไรบ้าง อย่ามัวแต่มาด่าบริษัท ผมเองก็ไม่ได้อยากให้ใครต้องโง่กว่าใครหรอกผมเตือนนะ <coughs> ผมเตือนเป็นครั้งเกือบจะสุดท้ายแล้วอะ แฟนคลับ <coughs> ไปแปลเป็นภาษาอังกฤษเอาเอง ให้หยุด ยุ่งเกี่ยวกับบริษัท หยุด โจมตีกล่าวหาบริษัท หยุดพูดจาในสิ่งที่คุณไม่รู้จริงแล้วไปพูดถึงความอลังการปังเวอร์หยุด หยุดได้แล้ว หยุดเดี๋ยวนี้เพราะสิ่งที่คุณพูด มันไม่มีแล้วคุณไม่ต้องพูด คุณไม่รู้อะไรเลยในโลกใบนี้ หยุดทำร้ายน้องด้วยวิธีการด่าบริษัทได้แล้ว เพราะบริษัทก็ไม่ทราบว่าน้องอยู่ที่ไหนพักยังไง เขาก็ไม่เคยบอกผม แล้วก็ไม่บอกใคร บอสหล่อขอบคุณครับหยุดได้แล้วนะ หยุดได้แล้วถ้าไม่หยุด เหมือนกับคุณกำลังทำร้ายน้องมากขึ้น คนเรานะมันต้องมีสติ มันอย่าเพ้อเจ้อ ดูข้อเท็จจริง รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี นะโอเค อย่าตามใจโดยคุณไม่รู้เรื่อง ป่วนไปเรื่อยโดยไม่รู้เร็วเราจะสอนคนเราจะปรับทัศนคติคนเราจะ อยากให้ศิลปินอยู่กับแฟนคลับระยะยาวเราจำเป็นต้องทำ ถ้าเราไม่ทำก็คือเตลิด อาจจะฟังคนอื่นมากกว่าบริษัทก็ได้และไม่ได้ฟังแฟนคลับด้วยก็ได้ ใครจะรู้ ทุกคนสงสาร AR ผมบ้างสงสารพนักงานบ้างสงสารพี่ฟ้าบ้าง หยุดเข้ามาก่อกวน ในด้อมขอบคุณครับทุกหัว <coughs> ถ้าคนรักน้องจริงอ่ะต้องหยุด ถ้าใครไม่หยุดคือคนที่ไม่ได้รักน้องจริง <coughs> เพราะมันมีอีกหลายอย่างที่มันเป็นเรื่องหลังบ้านที่ผมไม่พูดก็ได้ เป็นกำลังใจให้ชาลอตถ้าคุณจะเป็นกำลังใจให้ชาลอตคุณต้องหยุด โจมตีบริษัทเพราะบริษัทกำลังช่วยเหลือชาลอต นะฮะถ้าคุณยังโจมตีก็กลายเป็นเละตุ้มเปะนะฮะบอกไว้ก่อนนะฮะ ทุกคน บอสพูดแบบนี้เหมือนชามีแฟนชาเสียหายอีกไม่ได้บอกว่ามีหรือไม่มีบอกไปดูเอา ไปเร็ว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  เร็ว ผมไม่รู้เขาไม่ให้ผมไปบ้านเขา ไม่มีใครได้ไป หยุดได้แล้วนะ หยุดได้แล้วแฟนคลับหยุดได้แล้วหยุดรังแกบริษัทหยุดรังแกผู้บริหารได้แล้วมิฉะนั้นจะไม่มีผลดีเลย อะไรไม่จำเป็นต้องรู้ก็ไม่ต้องรู้หรอกเก็บไว้อย่างเงี้ยดีแล้ว ถ้าเรื่องมากเดี๋ยวมันจะรู้ไปหลายเรื่องมันจะเละ บอสเข้า30 กว่าล้านเร็วๆหนังข้างบ้านทุกคนเดี๋ยววันนี้จะโปรโมทหนังข้างบ้านซ้ำอีกรอบนะครับ นะฮะทุกคนเร็วๆใครยังไม่ได้ไปดูหนังข้างบ้านไปดูซ้ำเร็วไปดูซ้ำเร็วไปดูซ้ำไปดูซ้ำ ไปดูข้างบ้านกชเบลนะฮะ ไปดูข้างบ้านกชเบลครับไปดูข้างบ้านกชเบล นะฮะไปดูข้างบ้านกชเบลกันอีกคนละหนึ่งรอบได้ไหม ได้ไหมทุกคนได้ไหมครับกชเบลน่ารักมากนะฮะกชเบลรายได้ดีมาก แล้วก็การเติบโตค่อนข้างดีนะฮะการเติบโตค่อนข้างดี บริษัทเรามีสถิติทุกอย่างนะฮะสถิติ รายรองรายรับทุกอย่างตอนนี้เบลก็ นะฮะอยู่ในลำดับที่ดีมาก เวลาผมพูดอะไรผมพูดความจริงหมดแหละนะอยู่ที่คุณจะรับได้หรือรับไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกคนหยุดเถอะ นะฮะผมรักศิลปินผมทุกคนแหละ นะฮะไม่ว่าใครผมก็รัก นอกจากปกครองไม่ได้แล้วก็ไม่รักก็อีกเรื่องหนึ่ง นะฮะอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ณตอนนี้ถ้ายังเตือนอยู่แสดงว่ายังอยากให้เข้ารูปเข้ารอย นะยังประคับประคอง ถ้าตราบใดที่ผมไม่พูดก็คือไม่ก็คือจบ นะฮะ ตอนนี้ข้างบ้าน90 ล้านไปแล้วเก่งมากๆเก่งที่สุด เรามีการทำสถิติเพราะว่าบริษัทเราเป็นมาตรฐานไงว่าใครรายรับเท่าไหร่รายรับเท่าไหร่กชเบล ถือว่าเก่งมากนะ เพิ่งเข้าสัญญามาเมื่อเดือนมีนาใช่ปะ9 เดือน ตอนนี้รายได้กชเบล อันนี้ไม่ได้เปรียบเทียบใครนะ รายได้กชเบลตอนนี้รายได้กชเบลมาเป็นอันดับ2ของบริษัทอันดับ1แน่นอนดาวค้างฟ้า อิงฟ้าวราหะ รายได้ทุกปีเราต้องมีการเก็บข้อมูลหมดนะฮะในคอมพิวเตอร์เพราะเราเป็นบริษัทมหาชน นะฮะทุกคนกชเบลเข้ามา9 เดือน ในสัญญา9 เดือนกว่าจนถึงนาทีนี้ อันดับ1คืออิงฟ้าอันดับ2คือกชเบลที่สร้างรายได้ อันดับ3ก็คือ ชา นะฮะ ก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งที่เงินเยอะอีกคนหนึ่ง รายได้ดี ดีใจกับกชเบลด้วยจะ100 ล้านแล้ว งานใหม่ก็มาจ่อแน่นอยู่ ขยันขยันกชเบลขยัน ขยันไม่เลือกงาน ไม่ยากจน ไปเร็วๆเร็วๆบอสขายงานให้น้องวีนาหน่อยอ๋อขายแล้วเรียบร้อยครับ เรียบร้อยไม่มีปัญหาครับเดี๋ยววีนาจะมีละครนะครับ เร็วๆนี้อัปเดตให้นะครับรอทางละครเขาอัปเดตละกัน นะไม่มีปัญหาครับ confirm ไปแล้ว แต่ขอเป็นความลับนะฮะ ไม่ต้องไปถามนะฮะ ไม่ต้องไปถามวีนงวีนานะฮะขอร้อง นะฮะเดี๋ยวถึงเวลาก็รู้กันเองแต่ผมจัดการให้หมดแล้ว เชื่อผมสิครับค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน ค่าของคนไม่ได้อยู่ที่แบบ FC มานั่งพูดว่ามันดียังไงหรือมานั่งด่าบริษัทว่ามันแย่ไงไม่ใช่ น้องวีนามีพิธีกรอีกไหมมีครับ พยายามจะปั้นให้น้องเป็นพิธีกรอยู่นะฮะเดี๋ยววันที่ 26นะฮะก็มีงานครับ27ก็มีนะฮะก็มีอยู่ สามารถติดต่อน้องได้นะติดต่องานได้เลยนะพิธีกรน้องก็ไม่ได้แพงมากนะ น้องก็ไม่ได้แพงมากนะแต่ก็ไม่ถูกจนเกินไปนะ รองอันดับหนึ่งนางงามจักรวาลนะ คิวละ 50,000 เอง นะฮะสำหรับพิธีกรแพงมากก็ไม่ได้นะทุกคนที่พิธีกรนะ เขาก็ไม่มีเงินจ้างนะฮะ <laughs> แต่ คิวละ 50,000 จ้างไปพิธีกรงานตรงงานแต่งได้นะ งานเลี้ยงรุ่นงานอะไรก็ได้ทุกคนเร็วๆเร็ว ติ่งน่ากลัว นั่นแหละพังเพราะนี่แหละ หยุดเถอะไม่หยุดเดี๋ยวไปกันใหญ่ ไม่หยุดเดี๋ยวไปกันใหญ่ สักวันหนึ่งติ่งจะเข้าใจทุกอย่าง นะจ๊ะ เพราะที่นี่เป็นที่ที่ชัดเจนที่สุดในโลกใบนี้ อย่าอยู่ในโลกแห่งการ จินตนาการอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริงซะ